อะไรเนี่ย
อ่าคือเราจะมานับส้มของ
เตรียมถุงลา
คุณป้านะครับที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับที่ถูกเอ่อเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้านะครับที่เราได้มา
ใช่
ถวายส้มนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณพระแม่ลักษมีนะครับ
นี่ส้มของเขา
อ่า
แต่ว่าตอนที่ทอฝันนั่งสมาธิเนี่ยทอฝันมีความรู้สึกว่าเหมือนพระแม่จะให้ผันจำนวนของส้มด้วยนะเลขอะถ้ามันตรงกับเลขปิงปองน้องหรือถ้ามันตรงกับเลขธูปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะมีความหวังขึ้นมานะคะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เลขมันจะเยอะขึ้นไปอีกหรือเปล่าไม่รู้ว่าพระแม่บอกให้นับก็ต้องนับลองดูนะว่าเป็นยังไง
ครับ ครับผม เนาะเรียกได้ว่าเป็นความบันเทิงละกันนะครับอย่าซีเรียสอย่าเครียดอะไรกับมันมากนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับลองดูนะ
อ่า อ่ะ จะนับยังไงอ่ะเดี๋ยวเอานกฮูกก่อนนะพระแม่ค่ะหนูขอลาส้มไปรับประทานเองนะคะขอความเป็นสิริมงคลจงเกิดจงมีแก่ลูกนะคะแล้วพี่เดย์ให้ถูกรางวัลหกตัวตรงๆเลยนะในงวดนี้นะคะ
อ่ามาครับ ครับผม นะขอลาแล้วไปแจกจ่ายให้กับคนคนอื่นๆนะครับอ่าลุกลุกแรกหนึ่ง
อ่ะ ใช่ อ่าหนึ่ง
สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้า
สี่สิบห้า สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่
เก้า ยี่สิบ เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย
อ่ะหนึ่งร้อยถุงนี้อ่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยนะคะ ถุงนี้หนึ่งร้อยเราไปแจกเราไปแจกคนเราคงกินคนเดียวไม่พอเราต้องรีบแจกแต่มันจะช้ำ
ใช่ครับใช่เดี๋ยวจับแจกแจกจ่ายด้วยใช่ครับ อันนี้หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนะ ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเอ็ด ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้า
โอ้ยลุ้นน่ะ
ร้อยสี่สิบหก ร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปด
ร้อย
ร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน
จะรู้แล้วเท่าไหร่
บังไว้ก่อน
จะรู้แล้วเท่าไหร่ รู้แล้วเท่าไหร่ รู้แล้วเท่าไหร่
โอ้ยพี่เด
ตรง <laughs> คิดว่าตรงนะคิดว่าตรง
ตรงกับเลขที่ทอฝันเขียนใช่ไหม
ที่ที่ที่บอกมาแล้วนะครับในการหมุนปิงปองด้วย
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ร้อย
ร้อยห้าสิบนะ
ร้อยห้าสิบร้อยนี่กี่ลูก
อันนี้ร้อยอันนี้ร้อยห้าอันนี้อันนี้ห้าสิบรวมเป็นร้อยห้าสิบเอามาอัน
อ่ะ มันจะบัง อ่ะเอาไปที่ อ่ะ จบ
ร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบสอง ร้อยห้าสิบสาม ร้อยห้าสิบสี่ ร้อยห้าสิบห้า
หมดยาวหมดแล้วหมดแล้ว
ฉันเรียกว่ายังไม่หมดเพราะการที่สายตามันต้องแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นคนนับเลขเก่ง ร้อยห้าสิบหก
โอ๊ย
ร้อยห้าสิบหกตัวเลขขึ้นมา ร้อยห้าสิบหกผล
ร้อยห้าสิบหกลูก
ร้อยสิบหกลูก
มันตรงกับเลข
ปิงปองไงที่หมุนไปแล้วเห็นไหม
มันตรงกับเลขรถพี่เดที่เราฝันฝัน
ใช่ก็ฝันฝัน
รถหายอ่ะ
ว่า
รถพี่เดหาย
รถผมหาย
แล้วพี่เดลงท้ายเลขอะไร
เลขทะเบียนรถผมสองสองหกห้า
อ๋อ
เออ
หกห้าร้อยนี่ร้อยห้าสิบหก
งั้น
ตาแล้วปิงปองที่หมุนออกมาก็คือเก้าหกห้า
เก้าหกห้านะครับเก้าหกห้าเพราะฉะนั้น
แล้วไม่ตรงกันน่ะ
ผมว่านะ เลขท้ายสองตัวแน่เลยเดี๋ยวต้องรีบไปซื้อ lottery ต้องรีบไปซื้อ lottery เลยนะครับ
หกห้าเก้าห้า โอ้ยระวังแก้ว โอ้ย
ต้องรีบไปซื้อ lottery ไว้
ขนลุกก็ตอนนั่งสมาธิอยู่อ่ะ
อืม
พ่อแม่บอกให้นับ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 จะมีโชค
อืม อืม
แล้วต้องกับเลขปิงปองเก้าหกห้า
อืม
โอ้ ปิงปองเก้าหกห้า
ใช่
นะคะแล้ว นี่ ร้อยเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบหกลูก
ห้าสิบหก ร้อยห้าสิบหกลูกนะครับ
มาหรือเปล่าห้าหกห้าเก้าเนี่ย
อ่าไปจัด lottery นะครับหา lottery ซื้อไว้เลยนะครับ
แต่ละพ่อแม่
ขอบคุณคุณแม่นะขอให้แม่ประทานพรนะ
แต่เลขธูปไม่มีเกี่ยวกับห้าหกหกห้าเลยนะเลขธูป
เลขธูปนะครับไปซื้อเผื่อจะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะเหมือนอย่างคุณป้าที่มาถวายส้มเนี้ยคุณป้าถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าคุณป้าไปดูเลขธูปว่าเป็นเลขธูปเอ่อศูนย์เก้าสองแล้วให้หลานเขาไปซื้อปรากฏว่าศูนย์เก้าสองไม่มีมีแต่สองศูนย์เก้าส่วนเลขหน้าก็เป็นเจ็ดสามศูนย์เป็นเจ็ดสามศูนย์
ใช่ สองสี่ศูนย์ ใช่
สองศูนย์เก้าทำให้คุณป้าถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านในแอปเป๋าตังค์นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านะอันนี้ผมคิดว่านะครับผมคิดว่าหกห้าหรือเก้าห้าเนี่ยน่าจะเป็นเลขท้ายสองตัวส่วนเลขธูปพระแม่คิดว่าน่าจะเป็น
อ๋อ สามตัวแตะข้างบนเหมือนเดิม
น่าจะเป็น มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง
สองสี่ศูนย์หรือไม่ก็ สองสี่เจ็ด
นั่นน่ะ อ่า
เพราะว่าอีกอันนึงเป็นเลขแบงค์ได้เจ็ดศูนย์ไงแล้วก็สองสี่ศูนย์กับเจ็ดศูนย์รวมกันก็เป็นสองสี่เจ็ดตรงกับเลขความฝันที่เราฝันฝันเห็นเลขเจ็ดสองสี่บอกกับพี่เดนในไลน์ไปตั้งแต่วันที่ห้า
อ่า อ่า ใช่วันตั้งแต่วันที่ห้ามกรา
มกราแล้ว
ใช่แล้ว
บอกก่อนที่จะจุดธูปกับขอเลขแบงค์พระแม่ลักษมีอีกขนลุกมันตรงกันจริงๆเหมือนเลขเยอะนะแต่พอมารวมกันแล้วมันน้อย
ใช่แล้ว ครับ ใช่
ก็เล่นเป็นสามตัวกับสองตัวไปเลย
ครับ
สองตัวก็ไปเล่นปิงปองน้องเพชรกล้า
เนาะ นี่เป็น
สามตัวก็เล่นเลขธูปพระแม่ลักษมี
ประจักษ์พยานนะครับเรานับเห็นเห็นกันเลยนะครับ
โอ้ แล้ว
นับเห็นเห็นกันเลยนะ
ครั้งแรกที่คนถูกรางวัลที่หนึ่งนำส้มมาถวายเยอะขนาดนี้
อืม
ครั้งแรกเลย
อะไรที่เป็นครั้งแรกมันน่าน่าสน่ใจไงมันน่าสนใจนะครับผม
ใช ใช่ นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
แต่โชคดีนะ ครับ